ท่านผู้ชมในช่วงที่ผ่านมาก็ได้มีหลายเพจที่ว่าเอาฟากอีสานของฝั่งไทยกับประเทศลาวของเฮามาเปรียบเทียบกันเนาะ เปรียบเทียบกันในเรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าธุรกิจต่างๆ หรือว่าในหลายๆเรื่องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะพาไปเบิ่งนำกัน สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Phuthai Lifestyle เนาะ มื้อนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งสาระน่าฮู้หรือว่าสิ่งที่น่าฮู้เนาะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของฟากอีสานของฝั่งไทยกับประเทศลาวของเฮาเนาะ ก็คือเอามาเปรียบเทียบกันในเรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องต่างๆที่ว่าอ่าอยู่ในฟากฝั่งอีสานเนาะ ซึ่งว่าจะเป็นของประเทศไทยแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับประเทศลาวเฮาเนาะ ซึ่งว่าอยู่อีกคนละฝั่งของเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งคลิปที่ว่ามีการเปรียบเทียบและก็เนื้อเรื่องนำกันว่าจะมีการเปรียบเทียบในด้านใดแน่ เดี๋ยวเราจะเอามาอ่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำกันเนาะ แต่ว่าเรื่องนี้ก็คือบ่อยากให้มีประเด็นดราม่าเนาะ จะให้มาเบิ่งข้อมูลน่าฮู้เท่านั้นเนาะ บ่อยากให้เกิดดราม่าหรือว่าเรื่องอื่นๆใดๆเนาะท่านผู้ชม
มีเพจดังได้ทำข้อมูลเปรียบเทียบ ระหว่างประเทศลาว กับภาคอีสานของประเทศไทย สองพื้นที่ที่เป็นภูมิภาคที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมาก เพราะมีพื้นที่ที่อยู่ติดกัน มีภูมิประเทศและมีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกัน แต่อย่างไรก็ตาม ในความคล้ายกันเหล่านั้น ยังมีความแตกต่างบางประการที่น่าสนใจ
อือฮึ
วันนี้เราจะลองมาดูกันในหลากหลายแง่มุมของประเทศลาว และภาคอีสานของประเทศไทย ภาคอีสานของไทยมีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งจุดหก แสนตารางกิโลเมตรอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย
โอ้โห
ประกอบด้วยพื้นที่ของ ยี่สิบ จังหวัด พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาและที่ราบสูง ภาคอีสานมีชายแดนติดกับประเทศลาว ซึ่งมีความยาวประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร ส่วนประเทศลาวนั้นมีเนื้อที่ประมาณ สองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อย ตารางกิโลเมตร โดยมีพื้นที่โดยรวมใหญ่กว่าภาคอีสานของประเทศไทย ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของคาบสมุทรอินโดจีน ประกอบด้วย สิบเจ็ด แขวง และ หนึ่ง เขตการปกครองพิเศษ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาและที่ราบสูง ลาวมีชายแดนติดกับภาคอีสานของไทย ประเทศกัมพูชา และประเทศเวียดนาม ภาคอีสานของไทยมีประชากรประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านคน ส่วนใหญ่เป็นคนไทยเชื้อสายลาว
อือฮึ
พูดภาษาอีสาน ภาคอีสาน ประเทศลาวมีประชากรประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านคน ส่วนใหญ่เป็นชาวลาว และพูดภาษาลาว จำนวนประชากรทั้งประเทศของประเทศลาวนั้น น้อยกว่าประชากรรวมของภาคอีสาน โดยมีอัตราส่วนประมาณ หนึ่งในสาม ของประชากรไทยในภาคอีสาน แต่เมื่อเทียบกันแล้ว อัตราการเกิดของประชากรในภาคอีสานนั้น ต่ำกว่าอัตราการเกิดของประชากรในประเทศลาว ในแง่เศรษฐกิจนั้น ภาคอีสานของไทย เป็นภูมิภาคที่มีเศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว เศรษฐกิจภาคการเกษตรเป็นพื้นฐานสำคัญ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ ข้าว มันสำปะหลัง ยางพารา ภาคอีสานยังมีอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เช่น อุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป อุตสาหกรรมก่อสร้าง อุตสาหกรรมยานยนต์ ส่วนประเทศลาวเป็นประเทศกำลังพัฒนา เศรษฐกิจภาคการเกษตรเป็นพื้นฐานสำคัญ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ ข้าว ฝ้าย ยาสูบ ลาวยังมีอุตสาหกรรมขนาดเล็ก เช่น อุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร อุตสาหกรรมสิ่งทอ อุตสาหกรรมเหมืองแร่ และที่สำคัญคือ โรงงานผลิตไฟฟ้า ขนาดเศรษฐกิจของภาคอีสานของประเทศไทยนั้น ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาท ในขณะที่ขนาดเศรษฐกิจของประเทศลาวนั้น มีประมาณ หกจุดสี่ แสนล้านบาท ซึ่งน้อยกว่าภาคอีสานของไทยเกินครึ่ง รายได้เฉลี่ยต่อประชากรในภาคอีสานอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท สูงกว่ารายได้เฉลี่ยต่อประชากรของลาว ที่อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท
อือฮึ
ประเทศคู่ค้าหลักของภาคอีสานของไทยคือ ประเทศลาว จีน และเวียดนาม ส่วนประเทศคู่ค้าหลักของลาวนั้น คือประเทศไทย จีน และเวียดนาม ในขณะที่ยอดการลงทุนจากต่างชาติของภาคอีสานของประเทศไทยนั้น มาจากประเทศญี่ปุ่น ส่วนยอดการลงทุนจากต่างชาติของประเทศลาวนั้น มาจากประเทศจีน วิสัยทัศน์ของภาคอีสานของประเทศไทยคือ ศูนย์กลางเศรษฐกิจของอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งหมายถึงอนุภูมิภาคในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พื้นที่ดังกล่าว ประกอบไปด้วย เมียนมา ไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม และสองมณฑลทางตอนใต้ของประเทศจีน คือยูนนานและกวางสี
โอ้โฮ
ส่วนวิสัยทัศน์ของประเทศลาวนั้นคือ ความต้องการที่จะเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชีย ในด้านของวัฒนธรรม ภาคอีสานของไทยและประเทศลาว มีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกัน วัฒนธรรมหลักของทั้งสองภูมิภาค คือวัฒนธรรมแบบลาว มีลักษณะโดดเด่นคือ ประเพณีการเลี้ยงผีบรรพบุรุษ ประเพณีการแห่เทียนพรรษา
อือฮึ
ประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีแข่งเรือเป็นต้น อย่างไรก็ตาม ยังมีความแตกต่างบางประการ เช่นภาคอีสานของไทย มีวัฒนธรรมแบบไทยภาคกลางเข้ามาผสมผสานมากขึ้น เช่นประเพณีลอยกระทงเป็นต้น รวมถึงยังมีวัฒนธรรมร่วม และประเพณีร่วมในเขตภูมิภาค เช่นประเพณีสงกรานต์เป็นต้น ลองมาฟังความคิดเห็นของประเด็นนี้กัน ความคิดเห็นแรกบอกว่า คนอีสานหรือคนไทยที่ราบสูง อาศัยอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาหลายพันปีแล้ว คนอีสานไม่เคยอพยพมาจากที่ไหน หรืออพยพโยกย้ายไปจากที่นี่ และศิลปวัฒนธรรมของคนอีสาน มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ไม่เคยไปรับอิทธิพลมาจากลาวหรือล้านช้าง มีแต่คนลาวบางส่วนที่อพยพมาที่นี่ และคนลาวรับอิทธิพลทางวัฒนธรรมของคนไทยภาคอีสานจากอดีตจนถึงปัจจุบัน อีสานไม่เคยเป็นของลาว แต่ลาวเคยเป็นของสยามในอดีต ก่อนที่ฝรั่งเศสจะมาแบ่งแยกเอาไป ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า
ซึ่งว่าเขาเจ้าได้อ่านคำคิดเห็นที่เขาเจ้าอ่า
ไทยพัฒนามาตลอด ทุกยุคทุกสมัย ลาวสมัยก่อนก็กำลังเริ่มพัฒนา
เอามาคอมเมนต์อยู่ในโพสต์ที่เขาเจ้าอ่าขึ้นรูปนะเนาะ
แต่พอมาเปลี่ยนการปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ ลาวเริ่มหยุดและขาดการพัฒนา อยากให้ลาวค่อยเป็นค่อยไป
เดี๋ยวเราฟังอ่าคอมเมนต์ไปนำกันเรื่อยๆว่า
อยากให้มีผู้นำที่ดี จึงจะพัฒนาได้
อ่ามันมีคอมเมนต์แบบใดแน่แบบใดแน่เนาะท่านผู้ชมฟังไปนำกันเลย
สู้ๆนะพี่น้องลาว ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ปัจจุบันคนลาว สร้างช่อง YouTube มากมาย แล้วทำคอนเทนต์เปรียบลาวกับไทย ทั้งๆที่คนไทยอยู่เฉยๆ แล้วประเด็นมันก็มาจากคนลาวด้วยกันเอง แล้วมากระทบคนไทย แล้วคนไทยก็อธิบายไป ก็จะเกิดปัญหาทะเลาะกันเป็นวงกว้างออกไป
อือฮึ
อยากขอร้องช่อง YouTube ของคนลาว อย่าเอ่ยถึงคนไทยเลย เพราะทุกอย่างสร้างกระแสกันเอง แล้วมาเป็นปัญหาให้คนไทยต้องเข้าไปอยู่ในปัญหานั้นด้วย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ลาวก็เจริญได้ ถ้าร่วมใจส่งเสริมความรู้ความสามารถของคนในประเทศ มีการส่งเสริมพัฒนาในอาชีพ สนับสนุนท้องถิ่น ค่อยๆทำไป ไม่เกินสิบปี ลาวก็จะเจริญ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า อีสานไม่ใช่ของลาวนะ สมัยโบราณนานมา ลาวไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น เมื่อก่อนปกครองมีเจ้าเมือง เจ้าเมืองไหนขึ้นกับใครก็ได้ อีกอย่าง ไทยประกาศอิสรภาพก่อนลาว ไทยยึดลาวได้ จะบอกอีสานเป็นของลาวได้อย่างไร อดีตลาวเป็นของไทยต่างหาก ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า สิ่งที่คนลาวต้องแก้ด่วนที่สุดก็คือ ต้องไม่มีมุมมองที่อคติต่อไทยในทุกเรื่อง ให้มองอย่างเข้าใจ และยอมรับในสิ่งที่ดีไม่ดีอย่างตรงไปตรงมา ถ้ามัวแต่หมกมุ่น คิดไม่ดี จะเอาชนะ มันจะไปต่อยาก ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า อีสานไม่เคยเป็นของลาว ประเทศลาว เป็นประเทศใหม่ เมื่อก่อนมีหลวงพระบาง เวียงจันทน์ จำปาสัก เป็นอาณาจักรแยกจากกัน ไม่ขึ้นต่อกัน ไม่ใช่ประเทศลาว
อือฮึ
ส่วนภาคอีสานก็เป็นส่วนหนึ่งของสยาม ไม่เคยขึ้นกับเวียงจันทน์ หลวงพระบาง จำปาสัก ประเทศลาว ปัจจุบันก็คือส่วนหนึ่งของประเทศไทย ที่โดนฝรั่งเศสแย่งเอาไป ประเทศลาวจึงเคยเป็นส่วนหนึ่งของภาคอีสาน ไม่ใช่ภาคอีสานเป็นส่วนหนึ่งของลาว ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว อีก หนึ่งพัน ปีก็ไม่เจริญ หากคอมมิวนิสต์ลาวแดงปกครอง ลาวแดงปกครองประเทศลาวมาเกือบ ห้าสิบ ปี มีสะพานลอยข้ามถนนแค่อันเดียว แถมเป็นชาวบ้านสร้างให้อีกต่างหาก ยิ่งเรื่องหนี้สินแล้ว ไม่ต้องพูดถึง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า คนลาวกับคนอีสานที่ใกล้แม่น้ำโขง แต่ก่อนก็ข้ามไปเหมือนไปเที่ยวบ้านพี่บ้านน้อง มันก็เหมือนญาติกัน แต่คนไทยก็คือคนไทย
อือฮึ
ไม่ใช่คนลาว พอเราข้ามไปจากฝั่งไทยก็บอกไปเที่ยวหาญาติที่เมืองลาว คนลาวข้ามมาที่ไทย ก็บอกมาเยี่ยมญาติที่ประเทศไทย ไม่ใช่ประเทศเดียวกัน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ต่างชาติเขาจะไม่ค้าขาย หรือสนับสนุนประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์เท่าไหร่ ถ้าลาวเป็นประชาธิปไตย ป่านนี้คงเจริญเท่าไทยแล้ว ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ภาคอีสานของไทย ได้ชื่อว่าเป็นภาคที่แห้งแล้ง และยากจนกว่าภาคอื่นๆของไทย แต่ในปัจจุบันนี้ ความเจริญ ความสะดวกสบาย เท่าเทียมกับภูมิภาคอื่นๆแล้ว ทุ่งกุลาร้องไห้ ที่ว่าแห้งแล้งที่สุด ปัจจุบันก็พัฒนาเป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญของประเทศ เพราะรัฐบาลได้กระจายความเจริญทั่วถึง ทั่วทุกภาคไม่แพ้ภาคอื่นๆ อีสานน่าอยู่ที่สุด ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ทำไมคนลาวบางคนคือแย่มาก เปรียบเทียบลาวกับไทย อีสานจริงๆมันเป็นความเจริญของวัตถุ หาสำคัญสักเท่าใด ใจเจริญต่างหากสำคัญกว่า คือสร้างให้เจริญ รู้ดีชั่วผิดถูกดีกว่าไหม ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ไม่อยากให้นำเรื่องการพัฒนาของแต่ละท้องถิ่น หรือแต่ละชาติมากล่าวบูลลี่กันเลย ความพร้อมของแต่ละชาติ มีไม่เท่ากัน ไม่ต้องไปข่มหรือโอ้อวดกัน
แม่น
แต่ควรที่จะดูและใช้เป็นแบบอย่าง เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาท้องถิ่น หรือของชาติตนเองต่อไป สร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันดีกว่า เพื่อพัฒนาพื้นที่ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นในโอกาสต่อไป ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า งานนี้ คนลาวที่ชอบบอกอีสานไทยเป็นของลาว มันฟังแล้วขัดหู อีสานไทยประชากรก็มากกว่าลาว เจริญกว่าลาว แต่มีคนลาวหลายคน เรียกร้องอยากให้อีสานไทยกลับไปเป็นของลาว ที่เคยเป็นของล้านช้างนั่นมันกี่ร้อยปีแล้ว อีสานตอนนี้ คนไทยภาคอื่นย้ายไปอยู่หลายล้านคนแล้ว คนอีสานก็ย้ายไปภาคอื่นหลายล้านคนพอกัน
เนาะท่านผู้ชมและซึ่งว่านี่ก็เป็นข้อมูลภายในคลิปแล้วก็เป็นอ่าข้อมูลการคอมเมนต์ของหลายๆคนเนาะ ซึ่งว่าเฮาเองหรือว่าไทยเองหรือว่าหลายๆคนเองก็บ่อาจจะรู้ดอกว่าอ่าประเทศลาวหรือว่าอีสานนั้นเคยเป็นของลาวหรือว่าลาวเคยเป็นของไทยบ่เนาะอันนี้มันมันก็ เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ปล่อยมันไปแล้วแล้วก็แล้วกันไปเนาะท่านผู้ชมซึ่งว่า อยากให้คืนมันก็คืนบ่ได้อยู่แล้วอยากให้อ่าอีสานคืนมาเป็นของลาวหรือว่าอยากให้ลาวคืนไปเป็นของไทยมันมันก็เป็นไปบ่ได้อยู่แล้วซึ่งว่ามันอ่าผ่านมาหลายทศวรรษแล้วเนาะท่านผู้ชมก็มีเพียงแต่เฮาอ่าเบิ่งเอาตัวใดเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าตัวใดเป็นสิ่งที่เบิ่งแล้วเฮ็ดแล้วมันพัฒนาตัวเฮาเองหรือว่าประเทศเฮาเองเฮาก็จะไปเบิ่งแล้วก็ไปเฮ็ดตามนำในแบบนั้นเนาะท่านผู้ชมซึ่งว่าคลิปนี้เองก็บ่ได้อยากให้มีดราม่าหรือว่าบ่ได้อยากให้มีสิ่งที่บ่ดี แบบใดเนาะท่านผู้ชมแต่อยากให้หลายคนนี้มาฟังข้อมูลความเป็นจริงนำกันแล้วก็เอาไปสมเทียบว่าอันนี้มันมันมันเป็นความจริงบ่หรือว่ามันเป็นความเท็จบ่เนาะทุกคนก็ เบิ่งคลิปก็ควรใช้วิจารณญาณเนาะ แล้วก็เบิ่งแล้วก็เปรียบเทียบตามความเป็นจริงไปนำกันเนาะท่านผู้ชม และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องที่เราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือว่าผิดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ สำหรับท่านใดที่ว่าเบิ่งคลิปของเราอยู่ หากท่านคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์หรือว่ามีสาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเนาะ เพราะว่าการกดติดตามเป็นช่องทางเดียวที่ว่าเฮ็ดให้เรามีกำลังใจเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนำกัน ขอขอบใจสำหรับการติดตาม